สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับตังๆนะคะ และรายการอัปเดตข่าวสารเกมอีกเช่นเคยใน Hub Shots by Hubber dot gg ค่ะ บอกเลยนะคะว่าวันนี้ข่าวของเราเนี่ยรวบตึงค่ะ มีไม่เยอะแต่ว่าเด็ดๆทางนั้นนะคะ งั้นเราไปเริ่มที่ข่าวแรกกันเลยค่ะสำหรับข่าวแรกนะคะ เริ่มแล้วค่ะกับ VCT สองพันยี่สิบสาม LOCK//IN SÃO PAULO นะคะ รอบ สามสิบสอง ทีมที่บอกเลยว่าเขาคัดออกครึ่งหนึ่งค่ะ ถือว่าเป็นการแข่งขันที่อุ่นเครื่องแต่ว่าดุเดือดเผ็ดมันที่สุดนะคะจากนี้เนี่ยก็คงได้เห็น Hubber มีการอัปเดตเกี่ยวกับรายการนี้อยู่เรื่อยๆนะคะ เพราะว่ามีทีมไทยอย่าง Talon Esports แล้วก็ Paper Rex กล้า Secret อีกด้วยค่ะ ถือเป็นอีกหนึ่งรายการที่คนไทยเนี่ยจะได้โชว์ฝีมืออย่างเต็มที่เลยนะคะ ส่วนการแข่งขันในรอบแรกค่ะ จะเป็นรอบ สามสิบสอง ทีม Single Elimination นะคะ ก็คือแพ้ตกรอบไปเลยนั่นเองค่ะ ซึ่งคู่แรกนะคะที่แข่งกันไปแล้วเนี่ยก็คือ เอ็น อาร์ จี นะคะ เขาเอาชนะ เค โอ ไอ นะคะ ไปได้ สองต่อศูนย์ ค่ะ คู่ที่สองนะคะ เป็น Giant ค่ะ เอาชนะ Detonation เอฟ เอ็ม ไป สองต่อศูนย์ เช่นเดียวกันนะคะ เป็นผลให้ เอ็น อาร์ จี เนี่ยก็จะต้องมาเจอกับ Giant ในรอบถัดไปค่ะสำหรับคู่ที่สามนะคะ ชัยชนะเนี่ยเป็นของ Karmine Corp ค่ะ เอาชนะ FunPlus Phoenix ไป สองต่อหนึ่ง นะคะ ก็ต้องดูว่ารอบต่อไปเนี่ยจะต้องเจอกับ Gen G Esport หรือว่าลาวกันแน่นะคะ ส่วนคู่ที่สี่ค่ะ เป็น ดี อาร์ เอ็กซ์ นะคะ สามารถเอาชนะ บี บี แอล Esport ไปได้ สองต่อหนึ่ง และคู่ที่ห้าก็คือเป็น Cloud ไนน์ นะคะ เอาชนะ Paper Rex ไปได้ สองต่อศูนย์ ค่ะ เป็นผลให้ ดี อาร์ เอ็กซ์ เนี่ยต้องมาเจอกับ Cloud ไนน์ ในรอบถัดไปนั่นเองนะคะแล้วก็ถึงแม้ว่า Paper Rex ของเราเนี่ยขวัญใจชาวไทยจะตกรอบไปนะคะ แต่ว่ายังมีลุ้นกับ Talon Esports ค่ะ เป็นอีกหนึ่งทีมไทยของเรานะคะ ก็ต้องมาติดตามกันต่อนะคะว่าผลจะเป็นอย่างไรค่ะ มาที่อีกหนึ่งรายการนะคะกับ จี ทู ค่ะ คว้าแชมป์ ไอ อี เอ็ม Katowice นะคะ สองพันยี่สิบสาม แบบไร้พ่ายกันเลยทีเดียว เปิดปี สองพันยี่สิบสาม ไปอย่างงดงามค่ะ ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆนะคะ แล้วก็ฟอร์มดีอย่างต่อเนื่องจริงๆค่ะกับทีม จี ทู ซี เอส โก นะคะ ที่เขาเนี่ยสามารถคว้าแชมป์ในรายการ ไอ อี เอ็ม Katowice สองพันยี่สิบสาม แบบไร้พ่าย เออ ไม่เคยแพ้ใครนี่ เรียกได้ว่าแรงแบบหยุดไม่อยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเมื่อท้ายปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมาเนี่ย พวกเขาก็เพิ่งจะคว้าแชมป์รายการ Blaze World Final มาได้นะคะ ต้นปีเนี่ยก็บอกเลยว่าหยุดไม่อยู่ค่ะ เออ แรงสุดๆนะคะ ซึ่งในรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยทาง จี ทู ก็ไม่เคยแพ้ทีมไหนเลย ไม่เสียแม้แต่แผนที่เดียวนะคะ แล้วก็เข้ารอบไปในฐานะแชมป์กลุ่ม ก่อนที่จะไปเจอกับ Heroic ที่ไร้พ่ายเช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งในรอบชิงกับ Heroic เนี่ยก็จะเป็นการแข่งขันแบบ Best of Five และแน่นอนนะคะว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยก็เป็น จี ทู ที่ได้แชมป์ไปครองค่ะ พร้อมกับเงินรางวัลถึง สี่แสน ดอลลาร์สหรัฐอเมริกาเลยนะคะ แล้วก็ยังได้สิทธิ์เข้าแข่งขันในรายการ ไอ อี เอ็ม Cologne ไปแบบทันทีเลยค่ะ มาที่ฝั่ง XERXIA กันบ้างนะคะกับ Valorant Challenger สองพันยี่สิบสาม Thailand Split หนึ่ง ค่ะ ซึ่งในสัปดาห์ที่ สี่ นี้นะคะ XERXIA เนี่ยเขาก็ยังคงอยู่ที่อันดับ หก นะคะ อย่างที่บอกไปเลยว่ามาอัปเดตกันหน่อยนะสำหรับแมตช์ที่ สี่ นะคะสำหรับ XERXIA เนี่ยก็เจอกับ MiTH ค่ะ ซึ่งสุดท้าย XERXIA เนี่ยก็พ่ายไปด้วยสกอร์ ศูนย์ต่อสอง นะคะ แผนที่แรกเนี่ยก็คือ Haven ค่ะ ห้าต่อสิบสาม และแผนที่ สอง นะคะ Pearl ก็ ห้าต่อสิบสาม เช่นเดียวกันค่ะ แมตช์ที่ ห้า ค่ะ XERXIA เจอกับ Full Sense นะคะก็ยังไม่สามารถที่จะเอาชนะได้นะคะ แพ้ไปด้วยสกอร์ ศูนย์ต่อสอง ค่ะ แผนที่แรกนะคะ Fracture ห้าต่อสิบสาม แล้วก็แผนที่ สอง Ascent สิบต่อสิบสาม นั่นเองค่ะ ดูเหมือนว่าที่ผ่านมาเนี่ย XERXIA ก็จะเก็บไปได้แค่ หนึ่ง win หรือว่าชนะไปแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะคะ ที่เจอกับ Jelida Esport ค่ะ เป็นผลให้เราเนี่ยไม่สามารถไต่อันดับ scoreboard ขึ้นมาได้นะคะ และตอนนี้จบสัปดาห์ที่ สี่ ไปแล้วค่ะ ก็ยังคงอยู่อันดับที่ หก นะคะ จาก แปด ทีมด้วยกันค่ะ ถึงแม้ว่าจะยังดูติดติดขัดขัดอยู่นะสำหรับ line up นี้นะคะ แต่บอกเลยว่าทุกคนเนี่ยทุ่มเทกันอย่างเต็มที่ฝึกซ้อมกันหนักมากๆจริงๆนะคะ ไปลุ้นกันในแมตช์ต่อไปค่ะ ที่ XERXIA เนี่ยจะเจอกับ Attack All Around นะคะ ในวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์นี้ แล้วก็จะเจอกับ ที บี เอ นะคะ ในวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นี้ด้วย ยังไงนะคะ ฝากแฟนคลับนะคะ ทั้งแฟนๆ Hubber แล้วก็แฟนๆ XERXIA เองเนี่ยช่วยลุ้นนะคะ ช่วยส่งแรงใจไปให้กับ XERXIA หน่อยละกันนะคะ ต่อกันที่ พี เอส จี Esport อาร์ โอ วี กันเลยนะคะ ล่าสุดก็คือ อาร์ โอ วี Pro League สองพันยี่สิบสาม Summer ค่ะ จบสัปดาห์ที่ สาม นะคะ ซึ่งทีมของเราเนี่ยมีร่วงลงมานะคะ ตกไปอันดับที่ สี่ ค่ะสำหรับ อาร์ โอ วี Pro League สองพันยี่สิบสาม Summer นะคะ แมตช์ที่ สี่ เนี่ย พี เอส จี เจอกับ E Arena ค่ะ บอกเลยว่าเกมเนี้ยแบบโอ้โหลุ้นแบบนั่งไม่ติดเก้าอี้เลย สูสีสุดๆนะคะ แต่สุดท้ายเนี่ยก็น่าเสียดายที่เราพ่ายแพ้ให้กับ E Arena ไปด้วยสกอร์ สองต่อสาม นะคะ ซึ่งทางเพจ พี เอส จี เนี่ยเขาก็ออกมาบอกว่าทีมเราเนี่ยมีข้อผิดพลาดที่มากกว่านะคะ ก็เลยเป็นฝ่ายที่แพ้ไปนั่นเองนะจ๊ะ ต่อไปแมตช์ที่ ห้า ค่ะ พี เอส จี เนี่ยเจอกับ Talon นะคะ แต่แมตช์นี้บอกเลยว่า งดงามจ้ะ เพราะว่าเราเนี่ยสามารถเอาชนะ Talon นะคะไปด้วยสกอร์ สามต่อหนึ่ง ค่ะ สามารถเก็บแต้มคืนมาได้นะคะ เป็นผลให้ พี เอส จี Esport อาร์ โอ วี ของเรานะคะ ได้ครองอันดับที่ สี่ ใน scoreboard ของสัปดาห์ที่ สาม ไปค่ะ แต่อ่ะการแข่งขันยังไม่จบนะคะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้นค่ะ ในสัปดาห์ที่ สี่ นี้นะคะ พี เอส จี จะเจอกับ สาม ทีมตัวตึงนะ อย่าง Bacon Time นะคะ Valencia ซี เอฟ Esport แล้วก็ King of Gamers Club นั่นเองนะคะ ยังไงก็ฝากลุ้นฝากเชียร์กันด้วยนะ ต้องเป็นเกมที่แบบน่าลุ้นน่าจับตามองอย่างแน่นอนค่ะ และนี่ก็คือข่าวที่เรามาอัปเดตกันนะคะใน Hub Shot วันนี้นั่นเองค่ะ บอกแล้วว่าสั้นจับใจได้ใจความนะคะ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าจะมีอะไรมาอัปเดตกันอีกกดติดตามกันไว้วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ